สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวโห
ว้าววู้ วู้ฮู้วู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ
การแมทลอง
พับกบเอ้ยให้พบกับร้านการ์ตูนพี่พงษ์แมทลองของใหม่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 
ครับ ไม่ต้องเอ็ก
ของใหม่ก็ต้องลองเหรอแหมเอ้ย
นะของใหม่ก็ต้องลองอะ
ของใหม่ก็ต้องลอง แหมอะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างน้องเงือกนะครับ ซึ่งสายฟ้าแลบแป๊บแป๊บมากับชุดใหม่ครับ VAB 0 5ทานทานทานตบมือหน่อยนะตบมือหน่อยเร็ว
ไอ้วันหลังหาเอฟเฟกต์มากดด้วยนะ
พบกับ <laughs> เอา เอาฟาฟอสครับที่เติมของอนาคตจากไมเทิร์นจากชุด V E B 0 8
พี่อย่าพูดให้มันดูเก่งนะมันไม่
เฮ้ย
ฮะ
ต้องเอาเก่งไม่เก่งเราเราเรา
อ๋อ
เรามาวัดกันในคลิปเลยไง
หมัดต่อหมัดเลยนะ
มาต่อหมัดเลย
โหเห็บเลยนะ
ต่อยกันเลย
หมานี่เกายิกๆเลยนะ
โอ้โหย
นี่วันนี้เรามีดารามาด้วยฮะ
ดาราอะไรครับ
อ้ำเบลล่า
ไหน ไม่ จริงๆแล้วคือ
กลางลม
ลม
มาบังเงาบัง
ขอบคุณพี่เทนนะครับ พี่เทนกลางร่มให้เรา อะ ใช้คนใช้อัลฟาฟอสเรายังไม่ดูหน้า มาดูหน้าคนใช้
คนใช้อะ
นี่เงือก น้องเงือกก่อน คือต้องดูหน้านะเงือกกับ อะ <laughs> แป๊บหนึ่งจอมมารแฟรงค์
นะ
เจอกับพี่นุก
นะ
อ่านะอ่าดูนะอะงอนงอนงอน แฟรงค์สวัสดีสวัสดีนะสวัสดีครับแหมพี่นุกเห็นแล้วนะต้องโอเคมาเริ่มเลยกันดีกว่า ใครเริ่มก่อน
ยังไม่รู้อะชุบเลย
ยังไม่รู้ฉุบเลยนะอ่า
เชิญครับ เชิญพี่น้องเริ่มก่อนครับ
เอ้ย
ยอมแพ้ได้ไหม
บอก
ยอมแพ้เลยได้ปะ
เฮ้ย
สับไปดิสับสับ
อ้าว
เอ๊ะแต่ว่าในร้านมันก็ไม่ มันมันก็ฝนไม่ตกนะ แล้วมันก็ไม่ร้อนนะทำไมกลางร่มวะ
ตัดสี่ตัดสี่ไม่
หนาว หนาวก็กางร่ม
ตัดตัดนี่ยังตัดกันเองอยู่ปะ
ร้อนก็ห่มผ้า
ตาตาเองอะ เอาห้าใบ
ตัดสี่ครับ
อ่าพี่เทนถึงเราพี่
ไม่เอามาบังแสงไงพี่เชนเป็นแวมไพร์แวมไพร์
แหวนแสงยูวีว่างั้น
อืม ประมาณนั้น เก็บสาม
ต้องถามอะไรฟูไม่ฟูนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ระเบิดกันเป็นตั้นเลยนะครับ
เก็บสาม
โอ้มันแบบเมื่อวานพวก
มาของของน้องแม็ก แล้วก็ที่ที่ไม่ติดกล้องก็มีพี่นุกกับใครไม่รู้เขาแชร์กันตั้นโอ้โห
พวก ตัดสี่ครับ
ของครบนี่อยากจะใส่สักห้าใบ
ตัดห้า
โอ้โห
เซ็ตแม่งแรงนะราคา
แต่เขาให้ใส่ได้แค่สี่
ตัดสี่
อยาก
รู้ป่ะอะไรใส่ห้าได้อะ
อยากกระแทกโต๊ะแรงฮะ
เคียเคียใส่ห้าได้
ทำไม ทำจริง
อะทำไมอะ
ทำไมอะ
ก็มันไหลไหลอีกอันก็เป็นอีกใบหนึ่งไงใบที่ห้าเป็นอีกใบเชิญครับ
โอ้
ก็เตอร์จั่ว
ได้ไหม
เสร็จแล้วมันก็เดินไปกลางเอง
หา
โดนโดนหวยโดนหวยมั้ย
ไลท์ แอนจั่ว
เทค
สกิลเมื่อลงสนาม
อ่าบอกเทคดังๆบอกเทคดังๆ
จั่วหนึ่งก่อน แล้วก็ทิ้งหนึ่ง ทิ้งหนึ่งใบ
อืม
ผ่านครับ
ดอ ไลท์
นิโคลอส
เป็นอะไร
จั่วสกิลมาลง เปิดเจ็ดหาเอาก๊อสขึ้นมือใบหนึ่ง เจอปะวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่เจอ ไม่เคยเจออะไรเลย
อันนี้ใช้เทคตัวไหนก่อน
ใช้จั่วก่อนครับ
ใช้จัวก่อน จะเปิดก่อนก็ได้ใช่ป่ะ
ได้ เปิดก่อนนี่โลกเปลี่ยนเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เราจะได้เจ็บตัวก่อนเท่าไหร่ครับ
ห้าใบห้าใบ
หนึ่งสอง
บางสูตรเขาก็บอกว่าเปิดเปิดก่อน บางสูตรก็บอกว่าจัวก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบ อ่ะตีเลย
เฮ้ยเทน
เข้าเลย
อะไรของมึงนะฮะ
คิวพลังอะไร
โอ้น้องไปแล้วหนึ่งเข้าเทิร์นจั่ว
สุดเลยสุด
ไลท์
จะสู้อะไรเขาได้วะเนี่ย
อืม คอลิสเต้สกิล
โอ้โหยสวยสวยด้วย
ดูการ์ดไปก่อนแวบอือหือ
สองตีแน่
อืมน้องอือ
ทิกเกอร์แน่เลย
นี่แล้วกัน
ต่อตูดเลย ต่อตูดตี
ต่อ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 
เอ้ยนี่เดี๋ยว
อ่าอ่าอ่าอันนี้อ่า
ได้ครับได้ครับคุณพี่มัน
ไม่ไม่ได้แข่งไม่ได้แข่ง
ไม่ได้แข่ง
นี่
นี่ลองนี่มา
นี่มาไปละ
ลองเล็ก
ดูอยากแห่เหลือเกินนะ
สิบแปดแวนการ์ด
ไม่กล้านะครับ
เช็ค สกิลของตัวนี้
อืม
บอกว่าเมื่อโจอาเมื่อตัวนี้บูทหรือโจมตีแวนการ์ด
อืม
ที่ทายตัวมันเอง
อืม
จั่วหนึ่ง counter blast หนึ่งอ่านำการ์ดเกรดสาม
อืม
กลับเข้าใต้กอง
อืม
และจั่วอีกหนึ่ง
ตัวฮะจูสองเลยเหรอโอ้โหขี้โกงอ่ะ
โอเคสิบห้าแวน
ยี่สิบสาม
จบเลย
เราจะไปอะไรกับเขาได้วะเนี่ยอะไรอะไร
เฮ้ย
เอากสนี่บูลลิซิกเกอร์ด้วย เอามาดู
นี่
ตีแวนตีแวนสิบสี่หมื่นห้ามิด
อ่ะ เอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเออ
เข้าเลย
โจ้ยพึมพึม
ผ่านครับ
ขี้พลัง
อืม
แตนแอนดูไลท์
น้องเหลือง
โอ้
อ๋อ
เฮ้ย อยากดูยังเลย
เฮ้ยอะไรร่วง
มายากลมายากล
อยากมองไว้ใต้ข้างล่าง
อะไรร่วงข้างล่าง เก็บของไงขึ้นมาเพาะ
ซองใหม่มันลื่น มันลื่น
อ๋อซองใหม่ด้วยเหรอ
มันลื่น มันลื่น
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดย
ตึ๊ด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  คิดก่อนนะเจ๊ะ
บอกแล้วไม่นะกลาง ไม่ต้องกลางกันแต่แรกเลย
กลางกลางร่มอีกแล้ว
วันหลังต้องแปะป้ายพี่นุ๊กนะ
ทำไม
ไลท์เกียร์สามอย่าลืมแปะฟอร์ส
แป๊บนึงแป๊บนึงคิดก่อน
ลืมอ๋อ
อ๋อเลือกยังเลือกฮาริวข้างหลังก็ได้พี่
เฮ้ย
คิดยากข้างหลังก็ได้
เท่จัด
เออ มันมันก็จริงๆมันทำได้นะ
แล้วจะทำทำไมสมมติไม่มีเลียข้างหลังต้องข้างหน้าข้างหน้าไม่มีพลัง
มีมี มีตัวกระโดดตีแถวหลัง
โอ้โห
แต่พอตัวหลัง
ไม่ต้องเล่นแล้ว
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนมูเปลี่ยนมูลาของ G มาเป็น
เอา
เป็นฟอร์แทน
เอาเทคของน้องก่อน
อืม
เทคน้องเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
คัตบาร์หนึ่ง โซบัสหนึ่ง
ทำอะไรครับ
เปิดจนกว่าจะเจอเมโลอาร์เมโลดี้
เปิด
มันต้องแสดงใช่ไหม
ใช่
อ่าก็แสดงให้ดูเลย
อ่าแสดงเขาเปิดไปเรื่อยเลยอ่าเจอแล้วเจอไว้ไว
อ่ะเจอแล้ว โคตรไว
ที่เหลือ
สับ
สับ
กลับสับ
กลับสับ
สับสับ
โอ้โหถ้าเลี้ยงได้คงคงเก่งอ่ะ เมื่อกี้
ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเลี้ยงได้อะ
คงไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเมื่อกี้
แล้วบังบังคับคอเลยป่ะ
ตัดซีตัดซี
บังคับคอบังคับคอครับบังคับคอ
ตัดซีครับ
อ๋อบังคับคอ
บังคับคอลงเรือครับ
อ้าวก็คือถ้าถ้าเจอต้องเลือกใบนั้นเลยเหรอ
อ่าเจอต้องเริ่มไปนั้นเลยเราจะเริ่มไม่ได้
หนึ่งสอง
แต่เป็นใบที่ไม่อยากได้นี่หานะ
สาม
เราก็เราก็ใส่แต่ใบที่อยากได้ไง
โอ้
ก็ส่วนมากมันเป็นมันก็มีแค่ห้าตัวมันก็อยู่แค่นั้นของมันอยู่แล้วไงมันไม่มีตัวอื่นมันแทบจะไม่มีตัวอื่นอยู่แล้ว
อ๋อ มีเคยเปิดไม่เจอบ้างไหมไม่มีแล้วครับ
คอ
อ่ะก็เปิดถ้าถ้าไม่เจอก็ทั้ง
อุ้ย
เปิดไปก็เปิดไปจนกว่าจะเจอไงก็เขาบอกอยู่แล้วไงจนกว่าจะเจอ
เสียงคลื่นซัดสาด อ่ะ เทคเมโลดี้นี่ความสามารถมันคือยังไงครับ
ยูลองแหวนดิ
มันก็คือดากอนแชร์ของ
อ่ะ
<laughs> ของเหมือนกัน
ดีแชร์
เป็นดีแชร์เหมือนกัน
อีเช
เป็นกระจาย Wi-Fi
อ่ะเมโลดี้ถ้าเทคเป็นภาษาไทยเขาก็เรียกว่าร่วมร่วมแสดงครับร่วมแสดง
เป็นการปล่อยบูปล่อยฮอตบอร์ด
ร่วมแสดง
อ่า
มันออกซิงเกิลเลย
งานต่างตัวนี้บอกว่าอะไรอะเมโลดี้พลังบวกห้าพันเหรอ ใน turn
ใช่ unit นี้บวกห้าพัน
ตัวนี้ก็จะได้ด้วยใช่ไหม
ก็จะได้ด้วย
แล้วตัวนี้เทคบอกว่าอะไรอะสามารถ boost
อ่า
เกียร์สามารถบูทได้
ก็คือเกสาครับเกสาสามารถ boost ได้แล้วบวกห้าพันครับ
โอ้โหเอาออกแล้ว
เมโลดี้เหมือนกัน
อ่าเมโลดี้เหมือนกัน ตัวนี้จะบอกว่า
เมโลดี้
โอ้ของครบนี่ว่านี่นี่เรียกของครบอย่าง
intercept บวกหมื่นครับเกรดสาม ฮะ
นี่เรียกของครบอย่างขาดอีกใบใช่ไหม
อะไรอ่ะ
หมายถึงไอ้พวกนี้
อ๋อหมายถึงบนสนามใช่ป่ะ
มันมีห้าใบใช่ไหม
อ่าใช่ขาดผมดำครับ
มีห้า ห้าใบ
ขาดคานอน ขาดน้องคานอนหนึ่งใบ
ไปรับสมัครเป็นอะไรนะเขาเรียกแคนดิเดตแคนดิเดต
แคนดิเดต
นี่นี่นะนี่อยู่นี่ ยังยังเป็นเด็กแบบเบาะอยู่ ยังเป็นเด็กแบบเบาะอยู่ดู
ตีเลยแล้วกัน
รับสมัครรุ่นสอง
ไม่ต้อง
ตอนนี้บอกว่าเมโลดี้บวกชี้ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ที่เป็นเมโลดี้สี่ใบ
ก็บวกบวกอ่าบวก unit นี้บวกห้าพัน
ตอนนี้ จะบวกอีกห้าพันก็บวกอีกหมื่นหนึ่งก็เป็นบวกหมื่นนะ
อืม ชนะไปเลยได้พี่ผม เราก็สายเดี๋ยวพี่เทนดีกว่า
มันบูทหรือเปล่า
อ่ะคนละสาย
ไม่
ในการต่อสู้ที่บูธถึงจะบวกห้าพันนะตัวเนี้ย ใช่ไหมอันดี
เอ่อในกรณีนี้วูดเอ่อได้บวกห้าพัน
ก็ ก็เกรดสามอ่ะก็ตัวนี้มันก็ได้ทุกตัวไง
ๆอืม
ติดทุกตัวไง
แต่มันต้องติดบูทแต่ไม่มีบูทไง
แต่ต้องเป็นเออต้องเป็น boost ต้องเป็น boost
อ่ะอันเนี้ย
ถ้าบูธถึงจะบวก
อันเนี้ยแค่ยี่สิบอันนี้สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
หกจากไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บวกห้าพัน
แค่นั้นแค่นั้น
ห้าพันตัวเดียวป่ะ
บวกห้าพันตัวเดียวเป็นสิบแปด
บวกห้าพันเดียวหมื่นหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่น
สิบแปด โอ้
แปดสิบแปด
แปด
โหมาแล้วแรงเลย
แปด
ยี่สิบเก้าของได้ปะ
จำได้เหรอ
อ่า
เปิดเช็ค second check
เต็ม
อืม
โอเคครับพี่ผมพร้อมแล้ว
อืม คลิจะเบากว่า
นี่มีฮิตจั่วอะไรปะเนี่ย
ยี่สิบสามก็ฮิตจัว
ยัง
เออ
ไหม
อ๋อมีมีมีตีฮิตแวน
นี่ไง ฮิต
โอ้ยโคตรเลย
ฮิตแวนจั่วถ้ามีถ้าบนมือมีสี่ใบ
บอกว่า เมื่อตี hit vanguard ถ้าบนมือมีการ์ดบนมือสี่ใบหรือต่ำกว่าจั่วหนึ่ง
นะ
มือเขาเยอะ มือเขาเยอะ
เกินเกินไม่ได้จั่ว
เอ้ยแล้วเมื่อกี้อะพี่เทน
ก็เมื่อกี้พี่ไม่ถึงอ่ะกูสี่พอดีอ่ะเออก็กูถึงบอกว่ากูได้จั่วไง
อ๋อมืออ๋อมือน้อยดีกว่าเลย ฮิวพลังฮิวไม่ได้ เอาเข้ามาเข้ามาพร้อมแล้ว
เอาตีตี
วู้โอ้โห ของเล่นทั้งนั้น
ไปละ
ฟอนต์
มือเยอะนะเราเขาบอกแล้วว่าสายมือเยอะอย่าเล่นเลยตัว
ไลท์เป็น เมลสตรอมอีมันจะได้กิฟต์เอ็กเซลอะลงไปดังเลยดิมาลงเปิด
เฮ้ย
เปิดเจ็ดหาเอาก้อนใบหนึ่งจะเจอให้สักวันไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่เจอหรอก
เอ้ยก็ไม่เจอแกเลี้ยงได้
ใส่เอาก๊อกกี่ใบเนี่ย
ใส่สี่
นึกว่าใส่ใบเดียว
ว่าใส่ใบเดียวแน่เลยแบงค์
ไอเนี่ย ขยันออก
มั่วเปล่าฮะฮะจะมามั่วเปล่า
ได้สับเด็กไงได้สับเด็ก
ฮะ
เท่าไหร่ครับฮัลโหล เท่าไหร่
ห้าใบ
ฉันอยากไป นี่ของดี
เฮ้ย
ไปเลยพวก ลุย ฮาบัส unit แถวหน้า พลังเพิ่มขึ้นสามพัน
แล้ว
ก็แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ถ้าถ้า wave สามกับสี่ hit เนี่ย แวนการ์ดจะ stand ได้
นี่
อืม
อะยี่สิบสองต่อบ้านลูก
เฮ้ย
เคยเปิดเจอไหมเนี่ย <laughs> เหมือนเล่น deck เดิมเลย
ยี่สิบสอง
อยากอยากขยอกโต๊ะ
ตามคือบ้างครับ
ไม่การดลองนี้โอ้รอพลังแวน
โอ้โห เลิกเลยมั้งสิบแปด van
ตอนนี้เหมือนเล่นหนังตะลุงเลยนะมีเงา
ได้ได้เข้า
ได้เข้า
นี่เว็บสองนี่
wave สอง ถ้าสามกับสี่ที่จะเจอ stand แวนการ์ดขึ้นมา
อ้าวไม่การด
โห สักใบเถอะ โอ้โหท้อยี่สิบสองตี ตีไปนี้แล้วกัน ดูวันนี้นะ
เท่าไหร่นะยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง
intercept บวก
นี่เว็บที่เท่าไหร่เว็บ
ใช่
wave สาม
สาม
อืม ใช่ ไม่ได้นี่สำคัญ intercept บวกหนึ่งหมื่น
อ่าอ่าสามห้า van hit van ลุกขอหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เนี่ย เบื่อมากเจอที่เจนโบอยู่แล้ว
อะ
เฮ้ย รู้มากจังวะ
เดี๋ยวนะเอเสร็จไปแล้ว
เสร็จไม่ได้เสร็จไม่ได้ตอนนั้นเสร็จไปแล้ว
เอ้ยนี่เสร็จไปแล้วเอ่อ
ถูกใช้ไปแล้ว เทคไม่เหลือแล้ว
ขอเท่าไหร่นะหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
นะผมตีเลียยี่สิบ
ยี่สิบ
อืมโอ้ยท้ออะ
เฮ้ย
ท้อใจ
เทพเจ้า
ไม่ รักน้องจากจาไม่ให้
มาละเออดีได้มือได้มือเหมือนกัน
แต่ถ้ามือน้อยจวดนะ
เย้ยเออว่ะ
โอ้แต่เยอะ ยังเยอะอยู่เลย
ได้มือยังเยอะอยู่
stand and draw
พอตกที่นะ
อันนี้ไม่มีแจกคิมแจกคีแล้ว
ฮะ
มันจะเก่งไหมนะ
ไลท์
เก่งไปฮะ
เออ
ฟอร์ส
อืม
โอ้ยแล้วมืออันนี้เห็นได้เช็คเลยนะ
สกิลคัตบาร์โซบาร์
อะไรนะ
เปิด
เปิดจนกว่าจะเจอเมโลดี้หนึ่งสองวะ
โอ้โห ไม่น่า
เก้ายี่สิบสามเหรอ
สาม
เอาแต่ว่า
สี่
ได้เรือ
ดอดอเป็นเออได้ไม่ไม่ดี
ห้า
เก้ายี่สิบสามก็แปด
ดอเป็นคี
อยู่ไหนอ่านี่
ออกแปด
อ่าเจอ
ห้าเล่ม
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ว่าหัวดำอ่ะ
อ่าตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
พันสาม
เดี๋ยวดิเหรอ
ตัวนี้เป็นเมโลดี้เกรดสอง
อ๋อ
เอ้ยพันสาม
แจกอะไรอ่ะ
ไม่แจกตัวนี้ไม่แจกรับอย่างเดียว
อ๋อ
รับอย่างเดียวตอนนี้
รับอย่างเดียวเลยอ่ะ
รับทุกอย่างที่เป็นเมโลดี้
ค่าส่ง
อ๋อรับแต่ Wi-Fi
ที่ตามมาเนี่ย
ละสี่ละสี่
ไม่แชร์ไม่แชร์
ตัด
ตัวนี้เขาไม่แชร์
รับอย่างเดียว
สิบทั้งหมด
สี่ใบไปก่อน
โอ้ว่ะ
สิบห้าเล่ม
โอ้ใจ
เอา
ลงช่องไหน
เล่มละร้อยสามสิบ
แป๊บนึงคิดก่อน ดูการ์ดบนมือก่อน
อ๋อลงช่องหลังก็บูทได้นี่หว่า
ตัวนี้
มันบอกอยู่ในเกรดสามหรือเปล่า
ใช่
ไหนสักครู่อ่า
เป็นเงิน
ตัวนี้ไหมเหรอ
อ่าดูเทคก่อนอีกทีนี้
ไม่ขอแค่
พันสามบวกด้วยหกร้อยสิบพันเก้าร้อยห้าสิบ
สามารถที่เป็นเมโลดี้ ตัวนี้เป็นเกรดสามมีด้วยเหรอวะ
มันได้บอกไหมว่าอยู่ในเกรดสามบูทได้
บวก
ตัวสองก็บูทได้
เก็บบูได้
ถ้ามีตัวนี้
วงเล็บเปิดค่าส่งนะวงเล็บปิด
อ่า
เราจะบูทดีไหม หรือเราจะเยี่ยมโหด เดี๋ยวขอดูการ์ดแป๊บ
อ่าเริ่ม
เฮ้ย เรา โอ้ นี่ดีกว่า เอาตัวนี้ขึ้นมา
เรียบร้อย
ขอเออก็ได้เออส่งยอดไปก็เป็น
นะฮะส่องเฟซจอมานได้เลยตอนนี้
เฮ้ย
สองพันสามสิบบาท
จะมาจะมาสป
ใน ใน
จะมาสป
ในไอ
โอ้
spoil อะไรอีกแล้วเนี่ย
เห็นเห็นหมดแล้ว
อ่ะจะตีแล้ว
ครับครับครับ
เฮ้ย
เอ้ย เดี๋ยว นี่ดีกว่า น้องรักเพชร
อืมเดี๋ยวส่งลงบัญชี
ไปฮิตจั่วเอ้ยเดี๋ยว
อ่า
แป๊บหนึ่ง
เป็นแมตช์เป็นแมตช์รองนะครับอ่า
มีค่าเท่า มีค่าเท่ากันนี่
อืมก็ save ไว้แล้วกันตรงไหนก็ save ไป
มาตีเลย
นะ
เท่ากันเหรอ ไม่เท่านะ
อยากตายแล้วเนี่ย
ตัวนี้ฮิตจั่วฮิตจั่วเอ้ยอันนี้
โอ้ยพี่ผมมีแค่นี้ผมสู้พี่ไม่ได้หรอก
ส่งไปให้ใครดีวะ
ปล่อยผมเถอะ
นี่
จะตีสลับอีกรอบ
ส่งให้พี่วิว
มือเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
มีมีสับดอกเหรอไม่มีอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบหก
ตีแล้วนะสลับดอกไม่ได้นะ
อ่ะยี่สิบหกยี่สิบหกฮิตจั่ว
ยี่สิบหกเอ๊ะนี่คือเบาสุดแล้วป่ะ
เดี๋ยวนะ มันต้องได้เช็คก่อน ถ้าไม่งั้น
ส่งให้ส่งให้พี่วิว
อ่า อ่า
มันต้องได้เช็คก่อนแล้วถึงจะฮิต
อ่า อ่า อ่า
เออ
ไม่ได้จั่วแล้วมือ
แล้ว
อ่า
ฮะยังไงก็ไม่ได้จั่ว
ไม่ อันนี้ยี่สิบหกมีพลังเพิ่มป่ะไม่ถึง
หนึ่ง
แค่ยี่สิบหก
กี่หก
อันนี้คือเบาสุดยัง อันนี้เท่าไหร่
บอสุด
จะกินไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
อันนี้ติดเทคเมโลดี้เหมือนกัน
ฮะ ไม่อร่อยเหรอ ไม่ต้องกินแล้วกลางคืนแล้วไม่เหรอ
ก็หนึ่งหมื่นนี่เป็นยี่สามสามสามสี่สาม
ฮะ
แรงสุดแหละ
จืดก็ไม่ต้องกินไป
มาลองดูลองดูผมอยากรู้ว่าได้ไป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 
เฮ้ย มีลองมี
ได้เดียว
ได้ได้เดียว
มีลอง
เออ ก็ผมไปทำอะไรไม่ได้แล้วเออ
กี่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เดียว
โอ้ย
ไหนเดียวไม่ต้องการแล้วงั้นน่ะ
ขี้พลังแวน
ก็มีแค่นี้อ่ะ
อ่า
โอ้เซ็งว่ะคิดสฟอนพลังแวน
เอ้ย เอ้ย
ไม่ได้ไปทำไม
เอ้ยฟอนต์ว่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
สกิลตัวนี้ใช้ไม่ได้ด้วย
อ้าวไอ้เหี้ย มึงอย่ามาพูดเหมือนกูนะไอ้แฟนกูต้องพิจารณาตัวเองแล้วพูดเหมือนมึงเนี่ย
เอาไงดี ดีทายและจั่ว
ไปทางขวาหน่อยบอล
ดีทาย ดีทายและจั่ว
ลมอ่ะเออ
บอกแล้วอย่าเอาผมมา
อ่ะ
ไปเชิญแล้วครับพี่ผมผมได้คิวต้องได้คิวต้องสองใบอะ
ตีเฮ้ยตัวไหนบอกว่า
เออตีตีเพื่อ
ตี
เออแค่นั้นแหละ
เออ ไปตายเหรอโอ้โหแก้แค้นไหม
อ้าว ไม่ไม่แก้แค้นได้ไหมผมไม่อยาก
เฮ้ย
ผมไม่อยากเล่นแล้วอะ ปล่อยผมไม่ได้ไหม
ไปไป
เออ
เอาแคนที่เก่งที่สุดของมึงมาเล่นไหมแฟรงค์
ผมมามาแค่อันเนี้ยผมเพราะมันได้ของ my turn มาไง มันมีแค่อัน
แล้วแล้วมาลองตอนตอน
ไม่ผมนอกรอบผมชนะแล้วไง
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพอสเดี๋ยวพี่พาไปดูรถใหม่จอมมาร
โอ้ยละโอ้
นี่รถใหม่จอมมารครับ
ย
รถเก่าพี่บอกเลย รถจอมมารแม่งขับมันไม่มีเบรกรถเก่า
คนละ คนละเรื่องคนละเรื่อง
แม่มันเลยต้องซื้อให้นะครับ เนี่ยนี่กลับเออเออไม่ต้องไม่ต้อง กลับไปเอาเด็กว่าแฟรงค์
ฮะไม่เอาแล้ว
กลับไปเอาเด็กว่าเฮ้ยเอาทะเบียนมาเอาทะเบียนมา
ไม่เอา
ใครเผื่อจะไปเสี่ยงโชค
เอาไปแทงแทงอะ
เฮ้ย
ไฟแดงอะ
ไอ้ป้ายแดงว่ะเอ้ยป้ายแดง
มีเบรกเปล่า
ฮะ
มีเบรกว่าวะแฟรงค์
ให้เขาติดให้
ไอ้เยี่ยม
มีครับ มีครับ
เออมันถามว่าอะไรนะเฮล
มีโชว์หรือเปล่า
เมื่อกี้มันเดินมาดูรถมาชื่นชมรถ อยู่ดีหันมาถามบอกพี่รถมันมีโช้คเปล่าวะ
พี่มันมีโชว์เปล่า
โอ้โห มอไซค์บ้านมึงไม่มีโช้คขับอย่างเดียวนะมึงอะชีวิต อ่าไปละ bye bye ขึ้นรถหน่อยแล้ว กลับบ้านกลับบ้านดึกแล้ว อ่า bye bye แพ่งก่อนกลับ
โอ้ย
bye bye ก่อนดีครับ